อดผู้บอกตัวให้คือต้อง สุดใจก็ลอย ไป
ทีมงานจากเขื่องในครับ
แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบฝากความหวังแล้ววางง่าย อ้ายจบน้องเจ็บยอดลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอด เจ็บยัง
มาตกมาตกมาตก โอ้ยย่านฝนเดี๋ยวนี้ ก็ย่านฝน โอ้ ดังแห้งแท้ สวัสดีครับ
One two ทดสอบ
โอ้ดังแห้งแท้ จานบอยสวัสดีครับโอ้
เห็นเท้ายังบ่แดงครับ
แดงแล้วครับ
บัวครับบ่แดง
เอาขึ้นอีกนะครับ
คือเก่าครับ2 ขีด 3 ขีดแล้วนะ
เอาขึ้นอีกนะ
โอ้ยันดอกขาด
เสียชื่ออำเภอเขื่องในนี่
ไอ้เหี้ยมาเองแล้วไอ้เหี้ยนู่นมาเองเลยเจ้าของ
น้องครับป่าเสียชื่ออำเภอเขื่องในน้อง โอ้อาจารย์บอยสำบายกูมูลงไก่กูมู
ครับผม
ถือว่าเวทีนี่ถือว่าบ่อุ่นอัวกับมูนะครับเพราะว่าอยู่สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็โล่งนะครับเพราะว่าโลตัดหมองนี้เห็นว่ามันต่ำครับ ของคนอื่นนี่คือเป็น โอ้
ไม่ได้ไปใส่มา
ตอนนี้เสียงติดไฟแดงครับโอ้ยอาจารย์บอย ผู้ใดคำมาลำ
ไอ้วินัยน้อยครับแจงไทยครับ
โอ้ยไฟฟ้าไปก่อนนะสันเอา ฟ้าไปก่อน โอ้ทีมงานอาจารย์เจ้าภาพเฮาครับโอ้หมูแรงมวนเนาะครับเนาะนี่ครับมวนเลยครับไอ้ไส้เฮา โอ้อยู่นอกกูมูผมว่ามวนนี่เพราะว่าอยู่สุดท้ายหมู่ นี่ถูกต้องครับเมียนครับ คือเอาเข้าไปอ่อนอัวมันบ่มวนนี่อยู่นี่ผมว่ามวนเลย
ไปลงไปอีกแห่งมวนอีก
แม่นครับ
ลงไปแน่วะ
ที่ได้ในรักที่นั้นไม่เคยถูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือมองแค่น้องเจ้า เป็นหาง
ไม่ค่อยห้องแท่นนี่เหรอ
ให้เห็นเจ้า
โอ้สูตรใหม่บ่นี่
เก่าแล้ว
ฤดูกาลนี้บ่ ฤดูกาลนี้บ่นี่ โอ้ พี่นาก็ซื้อใหม่คือเก่านี่ครับ นี่ที่เพิ่นกำลังเป็นข่าวครับ ที่เพิ่นเป็นข่าวดังๆนี่ครับ
เศร้าบอกนวลน้ งอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกวางไปใส่เมื่อกวาง
ลองหาเบิ่งดูน้องเยา
ไปใส่เขาไปงานใส่เมื่อเนี่ย
รู้จักผู้บ่าวแม่นบ
เขาไปงานใส่
่
โอ้ผู้ใดมันมา
ไอ้โล
เอ้า
ปัญหาหัวใจบ่มียังเขา
โอ้ย อาจารย์สลิน ยักน้อยยังไป
เจ็บช้ำไม่พอ ช้ำน้ำไทยอยู่ข้างบ่อ ไทย
ขอเป็นตัวแทนจะเข้าได้บ่ ถ้าบ่คือต่อผู้บ่าวคนนั้น โอ้
แต่เจ้า
ตะไว้แท้ตะเว้นแท้
เพียงแค่นางคนเว้า แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่า อะไร อย่าเลยนวลน้องอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะน้องเยา
กำลังแต่งตัวครับ
กลับไปเว้า ให้เขาเข้าใจ
น้องแตงไทยครับแต่งตัวโดยผู้จัดการ
เริ่มใหม่เถิดน้อง
แสนสวย เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
อย่าร้องไปเลยสาวไกล
เฟิร์ส
ขันเข้าป่าเขา เอาคนผู้อายไปพิจารณา
โอ้ระบบเสียงบอยซาวด์ครับ
ทักทายพี่น้องนะครับทีมงานไฟแดงทีมงานเสือร้าย ทักทายพี่น้องทางช่องเบาแล้วก็ช่องธรรมนูญ ซาวด์ด้วยนะครับ กับงานบุญประเพณีบุญเดือนหกประจำปีของพี่น้องชาวเมืองคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ กับพวกเราชาวทีมงานบอยซาวด์บันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต อย่าเลยนวลน้องอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะน้องเยา กลับไปเว้า ให้เขาเข้าใจ เริ่มใหม่เถิดน้องอย่าร้องไปเลยสมัย ขันเข้าป่าเข้าไป เอาคนผู้อายไปพิจารณา ครับอีกไม่นานเกินรอ สำหรับผลงานการแสดงระดับเวที